สวีดัสสวัสดีนะครับผมพบกับช่องผมอีกแล้วเบนซ์สายบิน Channel นะครับ วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับมาฝากนะครับผมไม่ใช่เคล็ดลับเขาเรียก ประสบการณ์นะครับผมประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ช่วงเวลาไหนเนี่ยครับเราควรเปิดฟู้ดช่วงเวลาไหนเราควรเปิดวินนะครับ ว่าผมไม่พูดถึงเรื่อง Express นะครับเพราะว่า Express ผมไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยได้วิ่ง ก็ผมมาวิ่งวินนี่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วครับก็พอพอได้อยู่นะครับผมพอได้อยู่ เพราะ ช่วงเวลาไหนนะครับผมที่ควรเปิดฟู้ดนะครับผมหนึ่งนะครับผมช่วงเวลาที่ควรเปิดฟู้ดนะครับผม ควรเปิดฟู้ดก็ช่วงประมาณสักเก้าโมงครึ่งนะครับผมเก้าโมงครึ่งนะครับผม เก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงนะครับผมเก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น ถึงสี่โมงเย็น แล้วก็ช่วงเวลาที่จะควรเปิดวิน ที่เปิดฟู้ดเนี่ยเราก็เปิดวินไปด้วยนะครับผมแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะเน้นวินนะครับผมคือผมจะปิดฟู้ดไว้เลยครับผมจะปิดฟู้ดไว้เลยตื่นออกมาตื่นมาสมมติผมออกมาหกโมง ผมก็จะปิดฟู้ดไว้เลยนะครับผมผมก็จะวิ่งวินขาเดียวนะครับผมคัดแต่งานที่ไม่ไกลมากรถไม่ค่อยติดนะครับผมรถไม่ค่อยติด สมมติไป เอ็ม อาร์ ที อย่างนี้นะครับผมไป เอ็ม อาร์ ที ใกล้ๆนะครับผมเสนาแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว ก็ผมก็วิ่งอยู่ในโซนนะครับผมวิ่งอยู่ในกลานะครับผมผมไม่ค่อยออกจากโซนถ้าไกลมากถ้าไกลผมก็ปัด ถ้าไกลผมก็ปัดนะครับผมสำหรับ ไอ ดี ที่ วิ่งนานแล้วนะครับผมถ้าถ้า ไอ ดี ที่วิ่งที่กำลังเปิดใหม่ก็ควรจะไปก่อนนะครับผมควรจะไปก่อน ช่วงเวลาที่เปิดวินนะครับผมก็จะมีช่วงหกโมงนะครับผม หกโมงคนไปทำงานเยอะนะครับผม หกโมงถึงเก้าโมงนะครับผม ก็จะเปิดวินขาเดียวแล้วก็เลยเก้าโมงมาคนไปทำงานหมดแล้วเราก็เปิดฟู้ดช่วยครับผมเปิดฟู้ดช่วยช่วงเวลาใกล้เที่ยงแล้วฟู้ดก็เริ่มจะเยอะแล้วนะครับผมเริ่มจะเยอะช่วงเช้าก็จะเงียบหน่อยก็จะ บางวันก็เงียบเลยครับผมฟู้ดเราก็จะเปิดวินช่วยเนาะ ผมไม่เปิดวินช่วยแล้วผมปิดฟู้ดเลยครับผมวินขาเดียวเลยนะครับผมวินขาเดียว วัน วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมวันจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะเปิดวินขาเดียว แล้วก็ช่วงเวลาช่วงเย็นนะครับผมช่วงเย็นผมก็จะปิดผมก็จะปิดฟู้ดอีกครับผมผมก็จะปิดฟู้ดช่วงห้าโมงนะครับผมผมก็จะปิดฟู้ด จนถึงสองทุ่ม ผมค่อยจะมาเปิดผม ผมพูดถึงไหนแล้ว <laughs> ช่วงเวลาถึง ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มผมก็จะเปิดปิดฟู้ด เปิดวินขาเดียวเลยสองทุ่มมาผมก็จะเปิดฟู้ดช่วยนะครับผมเปิดฟู้ดช่วยเพราะคนถึงบ้านกันหมดแล้วแต่นะครับผมแต่คืนวันศุกร์นะครับผมเย็นวันศุกร์เนี่ย ผมก็จะวิ่งวินขาเดียวเพราะว่า คนไปผับเยอะครับผมคนไปผับเยอะ เขาก็จะเรียกวินไปผับกันนะครับไปผับแถวพลาซ่าลากูนนะครับผมแถวข้างในมอห้องหนังสืออะไรประมาณนี้นะครับผมมุมหนังสือ เขาก็จะเรียกวินกัน เราก็ไปรับนะครับผมโอเคนะครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็มาบอกช่วงเวลาที่เราสำหรับมือใหม่นะครับผมไม่รู้จะ วิ่งยังไงลองทำแบบนี้ดูนะครับผมอาจจะได้ยอดนะครับผมไม่อาจแล้วครับผมได้ยอดเลยแหละเพราะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยวิ่ง ไม่ค่อยวิ่งแกร็บเต็มที่นะครับผมผมทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับผม เพราะผม ขายสบู่แล้วก็ เทรดหุ้นนะครับผมก็ ทำอยู่สี่ตัวนะครับผม ก็ จะมีมาวิ่งวินช่วงเช้านะครับผมวิ่งวินช่วงเช้าเนี่ย ผมจะออกมาหกโมงถึงเก้าโมงผมก็จะไปรับแฟนนะครับ บินเด้งมาเมื่อกี้นะครับผมขอโทษทีร้อยสามสิบสองบาทผมปัดไปแล้ว โอเคนะครับผมเพราะว่าผมทำหลายอย่างเนาะช่วงเช้านี่ผมจะออกมาวิ่งวินแล้วก็เก้าโมงผมก็จะไปส่งแฟน แล้วก็ผมจะกลับมาเทรดหุ้น มาทำคลิปบางวันก็ไลฟ์สด TikTok นะครับผมโอเคนะครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไม่มีอะไรมากเนาะคลิปนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ ชั่วโมงการรับชมของผมขาดแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงผมก็จะทำ ทำเงินได้แล้วนะครับผมในช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็คนติดตามขาดอยู่ สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ กว่าคนนะครับผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้าคอมมาคอมเมนต์เข้ามากดติดตามนะครับผม โอเคถ้าผิดพลาดยังไงผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมผมยังไม่ใช่ฝีมือยังไม่มีฝีมือในการตัดต่อเนาะโอเคนะครับผมสวัสดีสวัสดีนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม